อันนี้เขาก็มีแนวทางในสิพัฒนาวงปีหน้าแล้วเครื่องเสียงเป็นกับว่าเป็นสิพัฒนาไฟอย่างทางงอสิพัฒนาส่วนฉากสุปีนี่เขาได้เกี่ยวกันเนาะแล้วปกติผมนี่สิบ่เคยได้เกี่ยวอย่างนี้เปิดวงปุ๊บนี่ผมพร้อมชุดเชิดแต่สองปีวันนั้นผมไปงานคอนเสิร์ตการซีรีส์ลาสาวเนี่ยแต่ปีนี้ฉากเสร็จแล้วนะครับชุดก็ได้ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเขาก็สิเริ่มซ่อม ผมผมสิอัปเดตที่นึงแต่คืออาจจะเป็นวันที่หนึ่งสิงหาหรือสิบสิงหาเพราะว่าเราสามารถซ้อมได้สองโดมแยกกันซ้อมประหยัดเวลาซ้อมลงสีหนาเขาสีของเราเป็นบอ งานหลายกว่าเก่าพร้อม เออเงินหลายกว่าเก่าพร้อมเป็นบอ นั่นแหละฉะนั้นทุกคนเอาใจมา เอาทำตัวให้มันพร้อมที่สุดแล้วก็กลับมาสู้ด้วยกันวันนี้ไม่มีอะไรมาให้เดี๋ยวจะ จับรางวัลก่อนเราก็จังสิแจกแจกเราให้แยกย้ายไปเตรียมตัวนะ จับรางวัลจากบริษัทเฮลลี่ดีไลท์นี่จะให้แปดรางวัลนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเพื่อนให้มาสามรางวัลรางวัลละหาพันเนาะแต่ผมก็เลยแยกเป็นแปดรางวัลรางวัลละสองพันผมเพิ่มไปอีกอันหนึ่งโอเคครับผมนี่คือเข้าแถวเลยนะครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญบริษัทเฮลลี่ดีไลท์นะครับโดยที่วิสิตนะครับ มา มอบรางวัล ต่อมา เราก็เข้าแถวรับ คนละห้าร้อยนะครับ
ฟ้าได้สองต่อคุณอาเธอ เธอก็จะได้อีกห้าร้อยอ่ะ อืม
ขอให้เงินนี้ เป็นเงินที่นำพาพวกเรากลับมานะครับ กลับมาแบบมีคุณภาพนะครับ เออกลับมาแบบนิสัยดีนะฮะ
เบิร์ดเบิร์ดพายพาบินให้เขา ปื๊ดใบสีม่วงม่วง แน่ ไอปอนเขียนเจ็ดใบแม้บ่ได้จักโตบ่ได้จักใบ <laughs> บ่บ่หรือซื้อ
เอาแต่แจกก็เต่าออกก็เต่า
<laughs>